ท่านกันด้วยนะ ตอนนี้ผมหายไปนานเลยนะครับ หายไปนานแบบว่านานมากเลย
ไปทำอะไร
นานมากเลยอะหายไปนานมากเลย กูหายไปนานมากอะ กูหายไปนานมาก หายไปโรงเรียนนะครับทุกคนไปโรงเรียนมาหลายวันยังไม่มีเวลา โอเคนะครับ ได้เวลา พอดีวันนี้วันหยุดพอดีนะครับทุกคน
โอเคอย่าเมเดี๋ยวนะครับไม่เกิด
เราเกิดในที่ที่อุบาทมาก
แกไม่มีวันหาว่าฉันเจอหรอกเพราะว่าฉันอะบินข้ามเกาะมา
อะไรแก ฉันไม่ได้เข้าแมปแกมา
ว่าแต่
ฉันไม่ได้เข้าแมปแกมา
โอ้ แต่ว่าแกลองเข้ามาฉันมาดูสิแกไม่เจอฉันหรอ
โอเคนะครับ หลังจากนั้นผมก็ตัดไม้นะ
เพื่ออะไร
ตัดไม้เพื่อที่จะเอาไม้ นะครับ อันดับแรกตัดไม้ ตัดไม้ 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 เดี๋ยวขอปรับ
ว่าจะอยู่
อะไรดีนะ ผมขอปรับอันนี้ นี่ เป็นง่ายขึ้น มีรูปบวกอยู่ตรงกลาง มีไหมสักคนที่เป็นควาย
ถ้าไปเห็นหรอ
ไม่ได้ปิด ทำไม
ไม่เลย
เฮ้ยทุกคนผมเจอฝั่งนั้นด้วย อ้าว อู้ เกือบตายแล้ว โอเคครับทุกคน ในที่สุดผมก็ผ่าน ตรงนี้มาได้นะ ผมกำลังหาทานอยู่นะ เฮ้ยนั่นไง เราจะต้องไปเอาถ่านให้ได้ครับทุกคน อุ้ย มีเหล็กด้วย เดี๋ยวค่อยลงมาขุดเหล็ก อะไรวะเนี่ยจู่ๆมาเกิดตรงนี้ได้ไงก็ไม่รู้ เอ้า แล้ว เฮ้ยนั่นไง เออ
เย้พี่การลงเข้ามา
เข้ามา
อยู่แล้ว
เสร็จแล้ว
iPhone เป็นร้อยเครื่องถูกเรียงเป็นรูปหัวใจอยู่ตรงนั้น
มีอาหารเต็มตัวด้วย
ก็
นั่น iPhone 365 เครื่องเลยนะที่รักหนึ่งเครื่องแทนหนึ่ง
แกลองกลับมาที่เกิดดูสิ
ไม่อ่ะ
วันใน1 ปีฉันจะซื้อให้เธออีกถ้าเธอทำพังหมด
มีอีกครั้งหนึ่งเขาซื้อมาให้ฉัน นี่ฮัสสันจะให้ฉันทำไงกับมันล่ะนี่เราอยู่ในเมืองนะ
แต่นั่นเป็นอย่างเดียวที่เธอยังไม่มีและเธอควรมีทุกอย่าง
ทำยังไง
ไปสิ ลองขี่ดูเลย
แล้วแอรอนเชียร์ลีดเดอร์ตัวท็อปก็โผล่มาได้จังหวะอีกเหมือนเช่นเคย
อ้าวเราไปทำไมอ่ะ
การเดิมพันครั้งใหม่เริ่มแล้ว
โอเคแกลบทำไมล่ะ
ว่าเธอจะตกม้าภายในนาทีแรก ตอนที่ฉันกำลังจะขึ้นหลังม้า
เฮ้ยนัท แต่ฉันพิมพ์ให้
จู่ๆมันก็สะบัดหางใส่ทำให้ฉันล้มลง
พิมพ์ทำไม
ความซวยบังเกิด ฉันล้มลงบนกองเปลือก
ไม่เอาละ
สร้างแบบใหม่ดีกว่า
ของมัน
จะได้สร้างบ้านใหม่ด้วย
ไม่ร้องออกด้วยความตกใจพร้อมเงิน
โอ้โ
เฮ้ยเดี๋ยว
เดิมพันทั้งหมด
ห
ต่อไปเรื่อยๆเลยนะเอมี่
เกิดบนต้นไม้ซะด้วย
เมื่อฉันพยายามจะลุกขึ้น ทุกคนได้หายไปหมดแล้วแม้กระทั่งฮัสสัน
คน นั่นคุณหนูกลับมาจากลาพักร้อนแล้วนะ
ฮะ กลับมาเร็วจังอะ คิดถึงฉันไหมเอ่ยเพื่อนร่วมงานที่รักทุกคน นี่ฉันมีของมาฝากทุกคนด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับหัวหน้า
ในเมื่อทุกคนได้ของฝากจากฉันแล้วงั้นช่วยฉันทำความสะอาดห้องหน่อยสินะ เออฉันอยากได้ feel แบบสดชื่นมีชีวิตชีวาแสงแดดรำไรอะไรอย่างเงี้ย อ้าวถ้าหากไม่เสร็จภายในวันนี้ก่อนเที่ยงนะ พวกเธอก็ไม่ต้องรับโบนัสจากฉันนะจ๊ะ ทุกคนประชุม
ผมทำการลงเหมือง จากนั้นก็เริ่มขุดหินเรื่อยๆ เพื่อที่จะเอามาทำเป็นอุปกรณ์ แล้วก็ทำทางลง
ให้ดูมีชีวิตชีวาหน่อย แต่ฉันว่านะมันดูแค่ไปอ่ะเอาแบบเดิมดีกว่า
อะไรนะ
ทุกคนวันนี้ออฟฟิศเรามีชานมใช่ไหม ใช่ค่ะหัวหน้า ฉันอยากกินทุเรียนกับชานมอ่ะอุ้ยมันคงจะอร่อยมากเลยอ่ะ พวกเธอไปซื้อมาให้ฉันหน่อยสิ
แต่ว่าหน้าทุเรียนมันหมดไปแล้วนะครับหัวหน้า
ไม่สนอ่ะเพราะฉันอยากกิน ถ้าหากเธอไม่ไปซื้อมาให้ฉัน ฉันจะหักโบนัส ทุกคนประชุม
ไปชูไง
มีสวนทุเรียนอยู่นนทบุรี ออฟฟิศเรา
ตอนที่เรารับน้องมูมุนมาแรกๆ มีคนเม้นเยอะเลยค่ะว่าน้องอยู่กับแมวเยอะๆแบบนี้โตมานิสัยจะเหมือนแมว ตอนนั้นไม่เชื่อเลยว่าหมาอะไรนิสัยจะเหมือนแมว ผ่านมาหลายเดือนปัจจุบันมูมุนกลายเป็นแมวตัวหนึ่งไปแล้วค่ะ วันนี้เราเลยจะ
วันนี้ผมนัดกับเพื่อนว่าจะรวมตัวกันมาหาอาจารย์ไม่ใช่เหรอครับ
โอเคนะครับ
น่าจะแต่งตัวให้ดีกว่านี้หน่อยนะครับ
ก็ใช่ค่ะพี่นันแต่ขอโทษแต่ว่าที่แนนแต่งตัวแบบเนี้ย แนนแค่มาหาเพื่อนกับอาจารย์เองอะค่ะแนนก็เลยอยากแต่งตัวธรรมดาธรรมดาค่ะ ถ้าเวลาเพื่อนเห็นเพื่อนจะได้ไม่ต้องเกรงด้วย
ก็ได้ครับ
พี่นันคนขับรถค่ะแนนไปหาเพื่อนแล้วนะคะยังไงก็มารับแนนตามเวลาที่นัดไว้นะคะ
ครับ
บ๊ายบาย
สร้างบ้านอยู่ในถ้ำนะครับทุกคนผมจะมีหลาย EP ขึ้นไปนะครับ
แนนใช่ไหม
จะมีเยอะกว่า EP ที่ 5 ขึ้นไปนะครับทุกคน
เออ บิวใช่ไหมอะ
จ้ะ ทำไม
นี่นะครับ
แต่งตัวธรรมดาธรรมดามาหาอาจารย์น่ะ ที่บ้านไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่หรอ
เอา อยู่ดิวมานานยังเนี่ย
เพิ่งมานี่แหละ
โอ้โห แต่ว่าเป็นใครหน้าคุ้นๆ นี่แมนโอ้โห ไม่ได้เจอกันตั้งแต่จบมหาลัย ไหนสภาพเป็นแบบนี้วะเนี่ยฮะ อ๋อแล้วนี่มาหาอาจารย์ด้วยเหรอ มายังไงอ่ะ อย่าบอกนะว่านั่งรถทัวร์ข้ามจังหวัดมาแล้วก็ต่อสองแถวหน้าปากซอยแล้วก็เดินเข้ามา โอ้โหฉันกับลินเนี่ยขับรถมายังเหนื่อยเลยโอ้โห
แล้วนี่มาหาอาจารย์ทำไมมามือเปล่าอ่ะ ไม่มีของมาฝากอาจารย์เลยเหรอ นี่เราสามคนรวมเงินกันซื้อของขวัญให้อาจารย์ เธอไม่มีบ้างเหรอ เสียเวลาคุยกับยายแนนตั้งนาน
ผมติดอีกแล้ว
ไปกันเถอะ อาจารย์รอนานแล้ว
อืมไปเถอะ
ผมติดอีกแล้วต้องใช้มือขุด
อ๋อ ดูไอ้เด็กขี้เกียจ โอ๊ย
เอ้ยยังตุ้มซ่ามเหมือนเดิมเลย แล้วตามเข้าไปนะ โอ้โหบ้านอาจารย์นี่ดูร่มรื่นน่าอยู่ดีนะ
ผี ยายแนนไปนั่งตรงนู้นเลย ไม่เหมาะกับมานั่งพวกเราเลยนะไปนั่งตรงนู้น
ใช่ นั่งรถทัวร์ข้ามจังหวัดมาเนี่ยโอ้โหกินเหงื่อกินใครไม่รู้ตัวเองเลย อ้าวอาจารย์มาแล้ว สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงสบายดีกันไหม
สบายดีครับอาจารย์
นี่ค่ะอันเนี้ยเป็น
โอเคนะครับทุกคน
ที่เราสามคนเนี่ยรวมเงินกันซื้อให้อาจารย์เลยนะคะ ใจจ้ะ เออ ว่าแต่ ทำงานอะไรกันบ้างล่ะตอนเนี้ย เราสามคนนะคะอาจารย์ทำงานอยู่ที่โรงแรมดูอินดี้ค่ะเป็นโรงแรมที่ดังและก็ใหญ่ที่สุดในตอนนี้เองนะคะอาจารย์
เรื่องปกติที่แทบจะ
โอเคนะครับทุกคน
และใช่ค่ะวันนี้มันก็มาถึงวันที่มีน้องพนักงานคนใหม่เข้ามา
คือ มันก็มืดแล้วนะครับทุกคน
นั่นแหละค่ะหัวเน่าเฉยเลยและนี่คือสิ่งที่ท่านประธานทำกับเราวันนี้ไม่คิดว่าจะทำกันได้
แต่ผมยังจะต้องออกไปตัดไม้นะ
พี่พนักงานปั๊มก็อยู่แล้วใช้คนทำไม
เออให้มันเร็วๆหน่อยร้อน
เติมน้ำมันเสร็จให้ไปเช็ดกระจกต่อและนี่มันแค่เริ่มต้น
ไม่เอาไปแล้วย่าเยอะ
ใช่ค่ะแกใช้ให้เราไปให้อาหารไก่แต่ก็ยังดีนะคะที่แกพามาเลี้ยงไอติมต่อเหมือนรู้ใจเพราะคอนชอบรสนี้มากๆถือว่ายังมีความทรงจำดีๆให้กันอยู่แต่มันเริ่มแปลกๆคอนว่าไม่ใช่ละเพราะไอติมที่สั่งมาทำไมมันถึงมีแค่สองโคนหรือพี่บอลเสียสละไม่กิน
อันนี้ของน้อง
อ๋อช็อกโกแลตเป็นของคอนเอ้าดีจริงๆค่ะแต่ก็ยังดีที่แกพาไปเลี้ยงหนังปลอบใจวันนี้จบอย่างสวยงาม happy ending นะคะเพราะคงไม่มีเจ้านายคนไหนเขาเลี้ยงหนังปลอบใจลูกน้องแบบนี้ จองตั๋วหนังสองใบโดยที่คอนไม่ได้เข้าไปด้วย <laughs> ทิ้งกันได้ลงคอโดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่านี่เราควรอยู่ตรงนี้อยู่ไหมคะเนี่ยว่าแต่น้องมันเป็นใครมาทีหลังถึงได้สำคัญกว่าแต่คอนรักน้องนะจริง จะเป็นยังไงถ้ามีพนักงานใหม่แล้วเจ้านายเปลี่ยนไป
อันนี้ของน้อง
เป็นเรื่องปกติที่แทบจะทุกที่มันเหมือนกันหมดและใช่ค่ะวันนี้มันก็มาถึงวันที่มีน้องพนักงานคนใหม่เข้ามา
ถาวร
นั่นแหละค่ะหัวเน่าเฉยเลยและนี่คือสิ่งที่ท่านประธานทำกับเราวันนี้ไม่คิดว่าจะทำกันได้ พี่พนักงานปั๊มก็อยู่แล้วใช้คนทำไม
เร็วๆหน่อยร้อน
เติมน้ำมันเสร็จให้ไปเช็ดกระจกต่อและนี่มันแค่เริ่มต้น
ไม่เอาไปแล้วย่าเยอะ
ใช่ค่ะแกใช้ให้เราไปให้อาหารไก่แต่ก็ยังดีนะคะที่แกพามาเลี้ยงไอติมต่อเหมือนรู้ใจเพราะคอนชอบรสนี้มากๆถือว่ายังมีความทรงจำดีๆให้กันอยู่แต่มันเริ่มแปลกๆคอนว่าไม่ใช่ละเพราะไอติมที่สั่งมาทำไมมันถึงมีแค่สองโคนหรือพี่บอลเสียสละไม่กิน
อันนี้ของน้อง
อ๋อช็อกโกแลตเป็นของคอนเอ้าดีจริงๆค่ะแต่ก็ยังดีที่แกพาไปเลี้ยงหนังปลอบใจ
เมื่อพี่แนนส่งทีมไปแบกแรง4ใน4จะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะคะ พี่แนนจะโชว์ตึงให้ดู
จู่เนลลี่ก็กระซิบเบาๆบอกกับผมว่า
นายสัญญาแล้วนะ อย่าหาเรื่องชกต่อยกับใครอีกล่ะ
แม้ว่าเราสองคนจะเป็นแฟนกันปลอมๆแต่มันก็ทำให้ผมมีความสุขมาก แต่แจ็คไม่ยอมง่ายๆ เขาคอยป่วนผมอยู่ตลอด แต่เพราะผมสัญญาเอาไว้กับเนลลี่ ผมจึงต้องอดทนเอาไว้ แต่เขาทำมากเกินไปแล้ว วันหนึ่งในขณะที่ผมกำลังนั่งทานข้าวกับเนลลี่อยู่นั้น
อย่าลืมสิ เราก็แค่แกล้งเป็นแฟนกันน่ะ
ฉันรู้นะ แต่เราก็ต้องแสดงให้พวกเขาเชื่อสิทันใดนั้นเองก็มีใครไม่รู้ปากล่องนมมาใส่ผม น้ำนมเลอะเสื้อผมเต็มไปหมด แล้วแจ็คก็หัวเราะขึ้นอย่างมีความสุข เนลลี่กังวลมากกลัวว่าผมจะเสียสติและควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่เธอก็ต้องประหลาดใจมากที่เห็นผมหยิบกระดาษทิชชู่อย่างใจเย็นไปช่วยเธอเช็ดคราบบนมือของเธอ เธอมองมาที่ผมด้วยความประหลาดใจ ไม่เป็นไรนะ ฉันจะปกป้องเธอเอง ผมมองไปที่แจ็คหยิบกล่องนมขึ้นมาจากพื้นแล้วก็เดินไปหาเขา ช่วงเวลานี้เองที่ผมคิดว่าผมจะชกเขา แต่ผมก็แค่เอากล่องนมนั้นไปทิ้งลงถังขยะ ใช่แล้วล่ะ ผมสัญญาเอาไว้แล้ว ไม่หาเรื่องชกต่อย และผมทำมันได้ แต่แจ็คก็ยังไม่พอใจ เขายังเดินมาหาเรื่องผมอยู่
มาแข่งว่ายน้ำเพื่อตัดสินกันดีกว่านะ
แข่งว่ายน้ำเนี่ยนะ นี่นายก็ได้เปรียบฉันสิ เมื่อเขาเห็นผมลังเล เขายิ่งพูดยั่วยุ
เป็นอะไรเล่านี่นายกลัวงั้นเหรอ
ฉันน่ะเหรอกลัว แข่งก็แข่งเซ่
แต่ถ้านายแพ้เนลลี่ต้องเขียนคำว่าฉันรักแจ็คบนกระดาษนะ
แข่งว่ายน้ำคือเรื่องของฉันกับนาย นายจะดึงเนลลี่เข้ามาเกี่ยวด้วยทำไม
ฉันตกลง แต่ถ้าดีแลนชนะ นายต้องเลิกยุ่งกับพวกเรา
ผมส่ายหน้า และถ้า
โอเคนะครับก็กลับมาแล้วนะ เมื่อกี้โฆษณา โอเคนะครับทุกคน
หมวย
พอสุดท้ายหลังหน้าซอง
เนี่ย เนื้อเยอะขึ้นแล้วนะ
อยากร้องเพลงอ่ะ
เพิ่มเนื้อ
เดี๋ยวผมอาจจะมีคลิปร้องเพลงบ้างนะครับ
ป้าเขาขายราคาเดิมจ้ะ
ใช่ ราคาเดิม15 บาท
แบบนี้ค่อยเข้าท่าหน่อย
โอเคก็แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาต่อ EP 2นะ บาย